Update. Cryptocurrency. Welcome to my channel, WiSCARE.
อยู่ที่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่ำกว่าที่คาดไว้นะที่ สามสิบเอ็ด นะครับ เป็นเรื่องที่น่าผิดหวังอย่างเห็นได้ชัดนะ ก็คือตลาดรู้สึกแย่นะครับ ที่จริงแล้วตัวเลขเขามันต้อง สามสิบเอ็ด ใช่ไหม นั่นคือสภาวะเงินเฟ้อลดลงเร็วกว่าที่ที่ตลาดคาดการไว้นะครับ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วจะทำให้ผลการผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยลดลงและเสริมเหตุผลให้เฟดปรับลดอัตราดอกเบี้ยแบบเร็วขึ้นนะครับ มากกว่านะมากกว่านี้นะครับ ซึ่งส่งผลดีต่อตลาดหุ้นและคริปโตเคอเรนซีดีไหมตัวเลขมันออกมา มันเหมือนบีบบังคับให้เฟดอะต้องมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ย อืม ในตัวนี้นะ ก็คือ เออ มันเป็นตัว confirm เนาะว่าเศรษฐกิจมันมันมันแย่จริงนะ มันไม่ไหวแล้วนะ มันมันต้องไปแล้วนะอย่างเงี้ย เออมันต้องไปละ มันต้อง reset ใหม่ละ ระบบเนี้ย ไม่งั้นล่มกันทั้งแผงแน่ๆนะครับ อ่า ก็เลยทางด้านของคุณว่าที่นะว่าที่นะว่าที่ประธานเฟดคนใหม่นะ <laughs> มีคนแต่งตั้งให้แกนะจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะ อ่า ที่ปรึกษาทำเนียบขาวนะครับ คุณแฮสเซกนะครับ กล่าวว่านะครับ การที่เฟดนะครับลดอัตราดอกเบี้ยในขณะนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เหมาะสมแล้วนะ เพราะอะไรตัวเลขแต่ละตัวนะครับ ที่บ่งชี้ถึงเศรษฐกิจของประเทศเนี่ย อ่า มันไม่ค่อย work เลยนะ มันไม่ค่อย support เลย มันไม่ค่อยไปได้ดีเลย <laughs> อ่ามาดูทางด้านของคุณอ่าจีนกันหน่อยนะเก้าอี้เงานะครับกำลังพูดเนี่ยธนาคารกลางสหรัฐนะครับ เพิ่มลดอ่าเพิ่งลดอัตราดอกเบี้ยไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะและทำเนียบขาวก็เรียกร้องให้ลดอัตราดอกเบี้ยเพิ่มอีกนะครับ สิ่งนี้ยืนยันว่าฝ่ายบริหารไม่ได้ต้องการการลงจอดอย่างนุ่มนวลนะ แต่พวกเขาต้องการจรวดเพิ่มเพิ่มสภาพคล่องนะ ก็แค่แน่นอนครับ เขามองว่าเศรษฐกิจมันมันมันควรแบบ แก้ไขแบบเร่งด่วนนะอืมท่านท่านนุ่มนวลนี่คือ นุ่มนวลคือเศรษฐกิจค่อยๆแบบปรับตัวลดลงใช่ไหมค่อยๆ slow down ขึ้นมา ค่อยๆพุ่งขึ้นมาอย่างเงี้ย แต่อันนี้คือถ้าอยู่ดีปรับแบบพรวดพราดแบบเออใส่เต็มข้อล่อเต็มแข้งก็คือ เออเขาเรียกว่าอะไร หลายๆส่วนรับไม่ทันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถาบันทางการเงินหรือบริษัทยักษ์ใหญ่ต่างๆนะอาจจะมีการแบบ lay off lay off ขึ้นมาเยอะนะครับ เศรษฐกิจ drop down ทั้งประเทศนะครับ ทั้งโลกนะได้รับผลกระทบหมดนะครับ เมื่อเมื่อผู้ที่มีแนวโน้มจะเป็นประธานเฟดคนต่อไปนะครับ ไปกดดันประธานเฟดคนปัจจุบันอย่างเปิดเผย ความเป็นอิสระของเฟดนะก็กลายเป็นเพียงแค่ตำนานนะครับ <laughs> เออ นะ เรากำลังเข้าสู่ยุคแห่งการครอบงำทางการคลัง เครื่องพิมพ์ไม่ใช่แต่ทางเลือกอีกต่อไปนะครับ แต่เป็น อ่า อะไรนะ อายัดทางการเมือง เออ นะ อานัตทางการเมือง ก็คิดง่ายๆก็คือ เมื่อก่อนนะ ไม่ใช่เมื่อก่อนหรอกปัจจุบันนี้ก็ใช่นะ เฟดเนี่ย ไม่ขึ้นตรงกับ อ่า ไม่ขึ้นตรงกับใครใดๆทั้งสิ้นนะครับ ธนาคารกลางของประเทศ สหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่ขึ้นตรงกับใครนะ ตอนนี้เฟดคนใหม่ออกแนวโน้มแบบชัดเจนนะ ประกาศกร้าว <laughs> ว่า เออ ว่าที่นะ ว่าที่นะ อืม ว่าใช้อำนาจบาตรใหญ่ในการปรับลดอัตราดอกเบี้ย ก็อย่างว่าแหละ ความคิดเห็นใคร ความคิดเห็นมันเนาะ เป็นภาพโดยรวมนะครับ แต่ถ้ามันควบคุมได้ขนาดนั้นนะครับ ตอนนี้ก็สุดท้ายแล้วเขาก็ได้โยกหนีไปหาคริปโตเคอเรนซีหมดเลยนะ เพราะคริปโตเคอเรนซีใครควบคุมไม่ได้ครับ อืม ใครควบคุมไม่ได้นะ อ่ะ สิ่งที่น่ากลัวนะครับ เตรียมตัวรับแรงกระแทกนะ อ่า ทางด้านของคุณสเตปอีคริปโตนะ แกก็ได้ออกมาอัปเดตนะครับ ธนาคารกลางแห่งญี่ปุ่นนะครับ เตรียมปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับ ยี่สิบห้า basis point นะครับ ในวันพรุ่งนี้ ตลาดหุ้นมีแนวโน้มขาลง ไม่ต้องมีแนวโน้มแล้ว ตอนนี้เขาก็ลงแล้ว <laughs> ร่วงกันให้ยับนะ บอกไว้ก่อนนะ อ่า เนี่ย ให้ดูในส่วนนี้ก็ได้นะ ว่า โอ้โห มัน มันร่วงหนักจริงนะ มันร่วงหนักจริง อ่ะ ตอนนี้ทางด้านของสหรัฐอเมริกาเขียวนะ แต่ไปดูของญี่ปุ่นสิ อ่า แดงนะครับ เละเทะนะครับ <laughs> อ่า ญี่ปุ่นเละนะครับ แต่ไม่รู้นะว่าโซนอเมริกาจะไหวกันหรือเปล่านะ เนี่ย อันนี้ NASDAQ ร้อยนะ NASDAQ เอ่อ Bank Index นะครับ อืม All Company เนี่ย อ่า All Company ก็คือทุกระบบทุกภาคส่วนนะ เออ เนี่ยแหละ ก็โอเค ถือว่าดีนะ สหรัฐนะ ถือว่าดีนะ แต่แปลกไหมล่ะ ซี พี ไอ ออกมาไม่ค่อยดี แต่ระบบมันดีอะ <laughs> เออ แสดงว่าอะไร เขา เขารู้ทันแล้วครับ เขาทันเกมแล้ว เขาไม่ ไม่ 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 ไม่ตาม ไม่ตามข่าวแล้ว เขาไม่ซีเรียสแล้ว เขารู้อยู่แล้วว่า อ่า เศรษฐกิจมันแย่อย่างเงี้ย เราควรไปไงต่อนะ เราควรไปยังไงต่อ เราควรวางแผนไงต่อนะ โดยทางด้านของคอย อ่า คอยโวนะครับ อ่า เขาบอกว่าอัปเดตนะครับ ญี่ปุ่นนะ นักวิเคราะห์เศรษฐกิจมหาภาคนะ หรือว่า Expert นั่นแหละ Expert Analysis นะ Macro นะ Macro Analysis Expert นะครับ ได้คาดการณ์ว่านะ Bitcoin จะร่วงต่ำกว่า หกหมื่นสามพัน ดอลลาร์ หากญี่ปุ่นปรับขึ้นดอกเบี้ย เป็น เจ็ดสิบห้า basis point ในวันพรุ่งนี้ มันก็ขึ้นมา ยี่สิบห้า basis point แหละ แล้วมันจะร่วงขนาดนั้นเลยเหรอ อันนี้ก็มีหลายหลายนักวิเคราะห์นะ เขาบอกว่า เออ ประเทศญี่ปุ่นมีผลนะครับ มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจทั้ง อ่า ทุกภาคส่วนในทุกทุกประเทศนะ ในทุกประเทศ เพราะว่าหลายประเทศนี่ก็มาลงทุนในญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะนะครับ และเทคโนโลยีใหญ่ๆเนี่ยก็อยู่ในญี่ปุ่นก็เยอะนะครับ แต่การปรับลดอัตราดอกเบี้ยในครั้งนี้เราไม่ใช่ปรับลด ขออภัย ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในครั้งนี้ มันจะมีผลต่อคริปโตเคอเรนซีมากขนาดนั้นจริงเหรอ อ่า อันนี้ก็ต้องรอดูกัน แต่ว่าถ้ามันมีความผันผวนขนาดนั้น Bitcoin ไม่น่าจะสวิงขนาดนี้นะ ตอนนี้ Bitcoin สวิงนะ บอกไว้ก่อนเนี่ย ขึ้นมาหนึ่งดอลลาร์นะครับ อ่า เออ ขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ว่าหนึ่งดอลลาร์ อยู่ที่ แปดหมื่นแปดพัน นะครับ ตอนแรกดีดขึ้นมา แปดหมื่นเก้าพัน แล้วเนาะ แต่สิ่งที่น่าตกใจก็คือ ยู เอส ดี ซี ร่วงอีกแล้ว สิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ RLUSD ไปอีกแล้วนะครับ เจ็ดจุดห้า นะครับ อ่า ย่อลงมาละ อ่ะ Ethereum บวกเนี่ย เออ มันเป็นอะไรที่ เฮ้ย มัน มันจะขนาดนั้นหรือเปล่า แต่เขารับแรงกระแทกมานานแล้วนะ อ่า เขารับแรงกระแทกมานานแล้วนะ แล้ว XRP เท่าไหร่ XRP ศูนย์ครับ <laughs> กลับไปถูไปอยู่ที่เดิมครับ อืม กลับไปอยู่ที่เดิมนะ หนึ่งจุด เอ่อ หนึ่งจุดเก้าสอง หนึ่งจุดเก้า กว่า นั่นแหละ อ่า กลายเป็นว่าความวิตกกังวลขนาดนี้ มันอาจจะทำให้รายย่อยปล่อยของได้นะครับ แต่สิ่งที่เราต้องมองดูว่า เฮ้ย มัน มันจะจริงขนาดนั้นเลยเหรอ มันจะร่วงขนาดนั้นเลยเหรอ มันอยู่ที่ อ่า นักลงทุนยุคปัจจุบันเนี้ยเขามองเกมขาดหรือเปล่า อืม มองเกมขาดหรือเปล่าว่า เฮ้ย ถ้ามันร่วงขนาดนั้น ยักษ์ใหญ่เขาจะรีบซื้อทำไมนะ ใน spot ของ ในส่วนของ spot อี ที เอฟ นะ หรือว่าเขาจะ DCA ไปเรื่อยๆนะ อันนั้นแหละ มีผลนะครับ อ่ะ ต่อมา มาเข้าสู่ XRP กันหน่อย เติมกาวไว้นิดนึง อ่ะ เติมกาวนะครับ เมื่อวานเราก็อัปเดตไปแล้วเนาะ วันนี้เราก็มาเพิ่มเติมกาวไว้นิดนึง ข่าวล่าสุดนะครับ มีข่าวลือนะครับ อ่า ไม่ใช่ลือหรอก เขาเริ่มโคงานกันตั้งแต่ปีที่แล้วปีก่อนแล้ว อันนี้ได้ยินนะนะ ที่ผม ผมจำได้ว่าผมเคยอ่านข่าวในส่วนเนี้ย อี เอ Sport เนี่ย กับ XRP นะ กำลังพิจารณานะครับนำ XRP นะ มาบูรณาการนะครับ ในส่วนของการชำระเงินในเกม อืม อี เอ Sport เนี่ยเป็นบริษัทเกมระดับโลกนะครับ ที่มี อ่า แฟรนไชส์เกมเนี่ย อ่า อี เอ ซี เอฟ นะ เกี่ยวกับพวก FIFA ฟุตบอลอะไรพวกนั้นเนาะ อ่า บาสเกตบอลต่างๆนะ Apex Legends อะไรพวกนี้ที่มีผู้เล่นหลายล้าน อ่า หลายร้อยล้านคนนะครับ แล้วคิดดูว่าหลายร้อยล้านคนนั้น คนที่เติมเกมเอ่ยอะไรพวกนี้ เขาเติมเยอะอยู่แล้วครับ อืม ที่ง่ายๆเนาะ อ่า ถ้า ถ้าเป็นคนที่ยุคใหม่ๆหน่อยนะครับ เขาจะเข้าใจดีว่าเม็ดเงินมันมหาศาลขนาดไหนกับวงการเกมนะครับ และถ้า XRP มาอยู่ในวงการนี้นะ แล้วก็ถูกมาใช้งานในการชำระเกมเนี่ย Use case มันจะพอๆกับธนาคารยักษ์ใหญ่หนึ่งธนาคารนะครับ สำหรับวงการเกมแค่หนึ่งวงการนะครับ <laughs> เออจริงเม็ดเงินมันมหาศาลขนาดนั้นนะครับทำเป็นเล่นไปนะ เยอะนะครับ เยอะกว่าสถาบันทางการเงินอีกนะ บางสถาบันนะ เออนี่แหละ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าตื่นเต้นพอสมควร อืมทำไมมันตื่นเต้น เพราะยุคสมัยใหม่ครับ อืม แม้กระทั่งเกมนะครับ เนี่ยไอ้ที่ว่าออกข่าวโด่งดังกันเนี่ยไอ้ที่ อาร์ โอ วี เนี่ยที่ว่าแข่งขันทีมชาติและทีมชาติไทยโกงเนี่ย <laughs> เออ นั่นแหละ ไอ้เกมอย่างนั้นแหละครับ อืม เล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็เติมกันนะครับห้าบาทสิบบาทเนี่ยมันก็ เป็น transaction หมดนะ เออ เป็นค่าใช้จ่ายหมดนะครับ อันเนี้ยเตรียมตัวครับ การเติบโตมันจะเพิ่มสูงขึ้น อ่า เรื่อยๆนะ use case มันเริ่มมาแบบแบบนี้เรื่อยๆนะ การค้าขายหรือว่าการ อ่า อ่า การ transfer เม็ดเงินเนาะ ที่มันต้องใช้กัน ที่ที่มันต้องเกี่ยวข้องกับการเงินอ่ะ อ่า XRP เริ่มมีโปรเจกต์อะไรพวกนี้มาเรื่อยๆ เริ่มมีโคขึ้นมา เริ่มมี use case ที่มันชัดเจนขึ้นมาแล้ว อืม อันเนี้ย เขาถึงมองว่า XRP เนี่ยคือ Bitcoin ของจริง <laughs> Bitcoin ในในในชีวิตจริงนะที่ที่ใช้งานกันจริงๆนะ ส่วน Bitcoin ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นจุดเริ่มต้นของคริปโตต่างๆนะก็คือ บี ที ซี นั่นแหละ อันนั้นเนี่ยเอามาซื้อขายเนี่ย ยาก transfer ก็ค่าธรรมเนียมก็สูงนะครับ ช้าก็ช้านะครับ แต่ปริมาณมหาศาลนะมูลค่ามันนะ อ่าแต่ XRP นะครับ มันเหมือนว่า เอาข้อดีนะ เอาเอาเขาเรียกว่าอะไร เอา commitment อ่ะ เออ vision นะ หรือว่าวิสัยทัศน์ของ Bitcoin เนี่ย เอามาใช้ แล้วก็เอามาประยุกต์แล้วเอามาสร้างขึ้นมาให้เป็นเหรียญ XRP ที่ใช้จริงๆในชีวิตจริงนะกับสถาบันการเงิน อันนี้ก็รอลุ้นแล้วกันว่ามันเงินมันจะเยอะกว่า อี ที เอฟ หรือเปล่านะที่มันจะเข้ามา และยังไม่มีการประกาศนะครับว่าจะเริ่มเมื่อไหร่นะครับ แต่มีแนวโน้มที่ค่อนข้างดีแน่นอนนะครับ อืมแนวโน้มเนี่ยค่อนข้างดี แล้วทางด้านของคุณแบทเกลลิงเฮาส์นะ วันนี้แกก็อยู่ดีๆอารมณ์แบบมาขิงยังไงไม่รู้นะ เออ อารมณ์แบบมาขิงนะว่า อ่าในเดือนมีนาที่ผ่านมานะครับเป็นมีนาที่ผ่านมานะ ทางด้านบูมเบิร์กนะครับฉัน เขาบอกว่าฉันได้ทำนายว่านะ RLUSD นะจะเป็น stable coin ระดับอ่าห้าอันดับแรก ของ ดอลลาร์สหรัฐนะครับอืมของของเงินสหรัฐนะ อ่าภายในสิ้นปีนี้ในขณะที่หลายๆคนนะในวงการยังคงตั้งคำถามว่าโลกต้องการ stable coin อีกเหรอนะเพราะอะไรก่อนหน้านั้นนะครับในช่วงนั้น คนก็มีแต่บอกว่า เฮ้ย ก็ใช้ อ่า ยู เอส ดี ที ยู เอส ดี ซี เรียบร้อยแล้วนี่ก็ก็ใช้มันก็ก็ดีอยู่แล้วนะ ทำไมต้องเอา stable coin ตัวอื่นมาเพิ่มด้วยนะอืม นี่แหละ คุณ Brad Garlinghouse มองว่า เฮ้ย อนาคตอะ stable coin อะสำคัญนะ คุณจะให้แค่ สอง เจ้านั้น เขาได้ส่วนแบ่งในการตลาดในส่วนนี้เลยเหรอ นะในการ payment ในเมื่อเรามีจุดมุ่งหมายที่จะมาเป็น number one นะ number one ของการ payment นะครับ ในโลกอนาคตนะ เนี่ย ฉันขอทิ้งข้อความนี้ไว้นะ ขอแสดงความยินดีอย่างยิ่งกับแจ็คอ่าแมคโดนัลล์นะครับ และทีมงาน RLUD ทั้งหมดนะครับ ก็ตอนนี้ก็คือเหมือนประกาศความสำเร็จว่า เฮ้ย ตอนนี้เราได้พัฒนาอ่า stable coin อีกหนึ่งตัวที่อ่ามีความต้องการมหาศาลแล้วมีการใช้งานอย่างจริงจังและติดอยู่ใน top ห้า ซึ่งเหรียญของตัว Ripple เองก็ติดอยู่ใน top ห้า แล้วนะ อืม อ่า stable coin ติด top ห้า อีกนะโอ้โห เป็นอะไรที่แบบ confirm ในเรื่องของความ success ของบริษัท Ripple นะเออหรือความประสบความสำเร็จนะ แต่จะให้ยิ่งใหญ่มากกว่านี้ต้องนี่แหละครับ ได้ส่วนแบ่งทางการตลาดของระบบ SWIFT ที่มากกว่าอ่าหรือเท่ากับปัจจุบันของระบบ SWIFT ที่ใช้งานได้นะ ตอนแรกเขาตั้งเป้าหมายไว้ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์เนาะของระบบ SWIFT นะในส่วนแบ่งของการตลาด แต่ที่จริงแล้วนะครับ แค่นี้มันก็กินไปละครึ่งแล้วครับ <laughs> นะถ้าใช้งานจริงๆนะ ตอนนี้สถาบันทางการเงินยังไม่มีการปรับตัวเข้าใช้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเออเขาต้องรอต้องรออีกนะครับ ต้องรอสถานการณ์อีกนะครับ ว่าการปรับตัวเนี่ยเออมันต้องใช้ระยะเวลาครับ ตอนนี้มันมันยังรวดเร็วเกินไป บางประเทศนะครับ บางประเทศอย่างอย่างเช่นประเทศญี่ปุ่นเนี่ยที่มีปัญหาเรื่องการเงินเนี่ยเขายังตั้งไว้เลยว่า คิว หนึ่ง ของปี สองพันยี่สิบหก นะ ที่จะเริ่มการใช้งานแบบจริงๆจังๆนะครับ อันนี้แหละ มันต้องให้เวลากับเขาครับ ต้องให้เวลากับเขานะ ต่อมาครับทางอ่า Crypto Basic นะ แกก็กล่าว XRP เหมือนเดิมนะครับบอกว่าผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าเขาจะยังคงซื้อ XRP นะในราคาที่ต่ำต่อไปเรื่อยๆนะ เนื่องจากผู้สร้างตลาดยังคงเล่นเกมในส่วนของ XRP นะอ่าจะบอกว่า Market Maker นะอ่า keep playing นะเกมนะ ก็คือตลาดมันยังอยู่ในเขาเรียกว่า low level อ่ะเออยังเล่นอยู่ในขาลงนะครับ แล้วก็ XRP อยู่ในช่วงที่ราคาถูกเนี่ยเขาบอกว่ายังไงเขาก็เก็บขึ้นเรื่อยๆนะเขาไม่ worry นะครับเขารู้อยู่แล้วว่ามันยังไปได้ไกลอีกนะครับ โดยทางด้านของเนี่ย Crypto Basic แกก็บอกนะ บุคคลสำคัญในชุมชน XRP นะรายหนึ่งนะครับ ได้ชี้ให้เห็นนะถึงสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นสัญญาณของการปั่นราคาในตลาด โดยระบุว่าจะทำให้เขาสามารถซื้อ XRP ได้ในราคาที่ถูกมากๆอ่าที่น่าสังเกตคือตลาดคริปโตเนี่ยอ่า currency ทั่วโลกนะยังคงเผชิญกับแรงกดดันขาลง อ่าท่ามกลางความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจนะครับ ในเขาเรียกว่าภาพรวมนะ ภาพใหญ่เลยเออ ก็คือได้แหละ ในสหรัฐเอยจีนเอยญี่ปุ่นเอยพวกเนี้ยเออแล้วมีผลกระทบให้คริปโตเคอเรนซีเนี่ยค่อนข้างอยู่ในภาวะขาลงค่อนข้างอย่างชัดเจน แต่สิ่งที่เขามองเห็นนะครับ XRP นะครับ ราคา XRP นะก็เผชิญกับสภาวะเช่นนั้นเหมือนกันนะครับ แต่แตกต่างออกไป อย่างไรก็ตามนะท่ามกลางแนวโน้มขาลงนะ ผู้สังเกตตลาดได้ชี้ให้เห็นถึงสิ่งที่พวกเขาเชื่อว่าเป็นการปั่นราคาในตลาดที่กำลังดำเนินการอยู่นะ อ่าในส่วนนี้อย่างที่เขามองนะว่า Bitcoin เนี่ยถูกปั่นให้ทุบลงนะลงเรื่อยๆนะครับ เนี่ยลงเรื่อยๆ จนถึง แปดหมื่นเจ็ดพัน แล้วดีดกลับขึ้นมา เก้าหมื่น แล้วก็หย่อลงไปอีกเนี่ยเป็นสอง step สาม step เนี่ย แต่สิ่งที่เขามองคือ XRP มันยังนิ่งอยู่ในกรอบนะมันยังนิ่งอยู่ในกรอบเดิมนะต่อให้มันร่วงลงมาย่อลงมาลึกขนาดไหน มันก็ มันก็ยังอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดแปด นะครับ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดแปด สองดอลลาร์นะมันไม่ลงมาแตะอยู่ที่ข้างล่างเลยนะ อ่ามันไม่ลงมาแตะถึงจุดที่มันเคยขึ้นไปอ่ะเออแค่นั้นแหละ นะ ถ้าลงมาแตะในในจุดที่มันขึ้นไปหมายความว่าอะไรมันมันค่อนข้างแย่ละ มันค่อนข้างไม่ไหวละ อ่าอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ดีอยู่พอสมควรในราคาของ XRP นะแต่ถามว่ามันจะร่วงลงไปมากกว่านี้ไหมนะเขาก็บอกว่ายัง <laughs> เออมันจะร่วงต่ำไปกว่า หนึ่งจุดห้า ไหมมันก็มีมีโอกาสนะบอกว่ามีโอกาสในที่ผมอ่านอ่านมานะมีโอกาสที่จะร่วงลงไปถึงแต่เปอร์เซ็นต์น้อยมากนะแต่ก็ลองดูแล้วกันว่าเออมันจะไปถึงจริงหรือเปล่าเนี่ย และสิ่งที่มัน confirm ว่าเฮ้ย XRP มันทำทรงเหมือน สิบเจ็ด ปีที่เออปี สองพันยี่สิบเจ็ด อ่ะ ไม่ใช่ ยี่สิบเจ็ด ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ที่มันมีความเค้นหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรแรงกดดันมหาศาลที่ทำให้เกิดกรอบสามเหลี่ยมเกิดขึ้น และก่อนที่มันจะดีดขึ้นไปแบบรุนแรงมากๆ แล้วก็บวกไปมากถึงกว่า อ่า สามพัน สี่พันเปอร์เซ็นต์ นะเอออันนั้นแหละที่ว่ามันดีดจาก อ่าเขาเรียกว่า ศูนย์จุดศูนย์ กว่าๆนะครับ แล้วดีดขึ้นมาเป็น ศูนย์จุดห้า หรือว่า สาม ดอลลาร์ แล้วก็ค่อยย่อปรับลงมานั่นแหละ นะตอนนี้สถานการณ์ไม่ต่างกันครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนนี้นะ อ่า XRP นะครับ bullish divergence นะครับ อัปเดตนะ ตอนนี้ L แอล แอล Trading Line Support นะครับ อ่า wanting นะ อยู่ตรงนี้นะ เกิดขึ้นสถานการณ์ครับ จุดสัมผัส ไอ เอส ไอ นะ อ่า เข้าสู่สมบูรณ์นะ เขาเขาเรียกว่าอะไร confirm นะ อืม complete นะ อยู่ในจุดที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ แล้วก็ อ่า left line bottom นะ loading นะครับ ก็อยู่ตรงโซนนี้ ก็อยู่ในโซนของลักษณะของ bullish divergence นะครับ รออย่างเดียว รออย่างเดียว ดีดกลับครับ อืม รออย่างเดียวดีดกลับนะ และดีดกลับในรอบนี้มันจะไปถึงขนาดไหน เออ เนี่ย ใน เอ็ม เอ สอง เอ่อ เอ็ม เอ สองศูนย์ นะ incoming นะ มันอยู่ต่ำกว่า แล้วก็สถานการณ์ที่มันจะไปต่อเนี่ยมันมีนะครับ โอกาสที่มันจะพุ่งอ่ะสูงนะครับ แล้วมันจะพุ่งไปขนาดไหนนะ เนี่ยแหละสิ่งที่ผมกำลังบอกนะครับ คือว่าเมื่อกี้มันเกิดความเค้นขึ้นมา มันเกิดความความเค้นเขาเรียกว่าไงความเค้นในในกราฟนะ แรงบีบ แรงบีบ แรงกดดันในกราฟนะครับ แต่ก็ต้องมองด้วยกับสถานการณ์ความจริงว่า use case หรือว่าเม็ดเงินที่ไหลเข้ามาเนี่ย มันไหลเข้ามาหนักขนาดนั้นจริงหรือเปล่า อ่ะพอดีไอคันคอพอดีนะครับ ทางด้าน Chart Nerd เนี่ย แกก็เลยออกมาอัปเดตในส่วนนี้นะครับว่า XRP นะดัชนี อาร์ เอส ไอ เนี่ยรายเดือนเนี่ยกำลังมีการปรับตัวสูง อ่า ลงสู่ระดับต่ำสุดนะ ใช่แหละ อาร์ เอส ไอ มันต้องปรับตัวต่ำลงมาแล้ว แต่ราคามันลงมาไม่เยอะ <laughs> นะตามปกตินะครับของตลาดหมีนะครับ ครั้งล่าสุดนะที่ระดับต่ำขนาดนี้นะ ประมาณ ห้าสิบ นะครับ XRP เนี่ยจะ เอ่อเขาเรียกว่า XRP เนี่ยราคาพุ่งจาก ศูนย์จุดสี่ นะ ก็คือตอนนั้นเนาะตอนนี้มันร่วงลงมาอย่างนี้แล้วเกิด divergence นะครับ มันดีดกลับครับ มันดีดแรงมากๆนะ จากราคา ศูนย์จุดสี่ ดอลลาร์นะครับ เป็น สามจุดหก อันนี้แหละ สถานการณ์มันคล้ายกันนะครับ มันคล้ายคลึงกัน มันก็เลยมีความค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไร ค่อนข้างเชื่อมั่นกันอะว่ามันจะไปถึงขนาดนั้น มันจะดีดกลับขึ้นมานะครับ และหลายปัจจัยนะที่จะเข้ามา support ในการที่มันดีดขึ้นมาก็อย่างที่ทราบกัน ต้องให้เวลาเขานะในส่วนของการใช้งานนะการใช้งานแล้วก็เม็ดเงินที่ไหลเข้ามานะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็คือทางด้านกราฟกราฟนี้ หรือว่าภาพภาพนี้แล้วกันเนาะอันนี้คือ time frame month นะครับ time frame เดือนนะครับ market cap นะ XRP นะ one month นะครับต่อหนึ่งต่อหนึ่งอ่าต่อหนึ่งแท่งนะ เขาบอกว่าในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ย มันเกิดอย่างนี้ก่อนนะครับ เนี่ย เกิดสถานการณ์คือ breakout เนาะอ่าเขาเรียกว่าเบรกนะครับ เข้ามาชนนะ ชนตรงนี้นะ ชนตรงนี้เสร็จปุ๊บ อ่า ถ้ามันทะลุได้ก็คือดีดขึ้นไปบวก ห้าพันเปอร์เซ็นต์รอบนี้ครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นสำหรับ XRP นะ ตอนนี้มันไปชนแนวนี้เหมือนกันครับ และย่ำนานด้วย ประเด็นเนี่ยก็คือมันย่ำนานนะ แล้วเขาก็เลยเทียบว่า เออ ถ้า time frame month มันเกิดขนาดเนี้ย อืม time frame เดือนนะ อาจจะไม่ใช่ปีนี้ด้วยซ้ำอาจจะเป็นปลายปีหน้าด้วยก็ไม่รู้นะ ที่มันจะบวกขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วถ้ามันบวกห้าเอ่อห้าพันเปอร์เซ็นต์เนี่ยตามโครงสร้างก่อนหน้านี้ มันจะไปดีดไปที่สองร้อยดอลลาร์นะครับ อืมเผลอๆมากกว่านี้ด้วยซ้ำนะ เออสองร้อยดอลลาร์เนี่ย ยังไงมันก็ก็มีแรง FOMO นะ การที่บอกว่ามันจะไปถึงขนาดนั้นขนาดนี้เลย ใช่หรือแอดนะ โอกาสเป็นไปได้สูงครับ เพราะว่าอะไรเอ่อหลายอย่างมันมา มันมาแล้ว เหลือเม็ดเงินไหลเข้าแค่นั้นเองเนาะ เออ เหลือแค่ต้องการเม็ดเงินแค่นั้นเองที่จะไหลเข้ามา มันก็ครบหมดแล้วแหละ องค์ประกอบอะ เออ องค์ประกอบมันครบหมดละ เหลือแค่ปริมาณเงินเท่านั้นเองที่มันจะเข้ามา แล้วก็คิดดูว่าถ้ามันเข้ามาครบเศรษฐกิจฟื้นพอดี มีการเขาเรียกว่าอะไร เศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวบวกกับเม็ดเงินมันไหลเข้าอ่ะ เออ แค่นี้มันก็ไหลเข้าประมาณนี้ละอะณตอนนี้นะเศรษฐกิจมันแย่นะครับ แต่มันก็มีเม็ดเงินไหลเข้า XRP ค่อนข้างเยอะเนาะ แต่ถ้าเศรษฐกิจมันเริ่มฟื้นตัวล่ะนะมันเริ่มฟื้นตัวมันเริ่มดีขึ้นเนี่ย แล้วเม็ดเงินมันจะไหลเข้ามามหาศาลเท่าไหร่ เพื่อนๆลองจินตนาการดูว่าปีหน้านะ ถ้ามันเศรษฐกิจมันดีขึ้นตามที่คาดไว้ตามที่กูรูหลาย ๆ เจ้าได้คาดการไว้เนี่ย มันจะกลับไปที่เท่าไหร่นะ แล้วมันจะพุ่งแรงแค่ไหนเนาะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็ลองพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับ ว่ามันจะไปถึงจริงหรือเปล่า สองร้อย ดอลลาร์ในปีหน้านะ เออนี่แหละนะครับ ข่าวสารอัปเดตก็ประมาณนี้นะ